ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็กลับมาติดตามอัปเดตราคา crypto กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขาย crypto กับเรานะครับสามารถแอดไลน์ที่อยู่ บนหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ทักหาเจ้าหน้าที่เราแล้วก็สน แจ้งเปิดบัญชีได้นะครับหรือคลิกเข้าไปที่ ไลน์ แอดที่ list เมนูก็จะมีเมนูเปิดบัญชีให้ท่านไว้แล้วนะครับแล้วก็มาตามบทวิเคราะห์กับเรานะครับติดตามแนวโน้มทิศทางราคา กันได้ทุกวันนะครับนะก็ สำหรับใครที่เพิ่งมารับชมนะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้นะครับนะอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ คู่แรกของเราวันนี้นะครับ Bitcoin นะครับ เป็นยังไงกันบ้างอาการเป็นยังไงกันบ้างก็ยัง ตอนนี้ครับที่เราให้ไว้ตั้งแต่ทดสอบรอบนี้ก็แนะนำกันเข้ามา sell นะครับเมื่อวานก็กระทั่งราคากลับมาอีกครับเอายังแนวนี้ยังแข็งครับให้ความน่าเชื่อถือให้นัยยะสำคัญกันได้นะครับเพราะฉะนั้นมองว่าถ้าเกิดมาทดสอบแบบนี้ไม่ผ่านนะโอเคด้านล่างเลยครับรอลุ้นกันด้านล่างครับ นะ ตอนนี้ให้ระดับราคาที่สองเป้าเลยนะครับก็คือนี่ครับบริเวณนี้ครับก็คือกรอบ Channel มันอยู่ตัวนี้ครับ Channel มันนะ Channel คือตัวนี้นะครับคู่ Channel มันนะ เพราะฉะนั้นคิดว่าจะเล่นกับ Channel นี้เพราะนั้นถ้าเล่น Channel นี้เนี่ยครับอาการมันทรงมันอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสครับแถวๆนี้นะครับมีโอกาส ค่อนข้างสูง ครับมีโอกาสสูงก็อย่างที่บอกครับเราจะยังไม่บ่ายยังไม่มองบ่ายจนกระทั่งแนวโน้มมันกลับเป็นขาขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มอาการใดๆที่บ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น ใครที่ติดตามช่องเรามาสไตล์การเทรดเราคือเล่นตามแนวโน้มครับนะเราไม่สวนเทรนนะนะครับก็เทรนมันเปลี่ยนมันตัดมานานแล้วครับแล้วก็เป้าหมายยาวๆเราก็อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็นี่ครับลองมาดูภาพ day กันสักนิดหนึ่งที่เรา เทรนเมื่อสักครู่นี้ก็คือเทรนคู่นี้นะครับที่เราวาดไว้ให้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทรนภาพใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสแนวโน้มที่จะลงมา test ด้านล่างกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องระวังสักนิดนึงนะครับนะ แล้วถ้าจะกลับมาขึ้นจะต้องทำยังไงคือต้องมีฟอร์มครับเป็นต้องวางฟอร์มใหม่วาง pattern ใหม่แหละนะครับอาจจะมาตรงนี้ไม่ผ่านกลับมาเบรกกลับมาแล้วค่อยว่ากันนะครับแต่เบรกกลับมาตรงนี้มันก็ยัง ยังไม่ confirm ว่าลงหรือขึ้นว่าขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันยังมีต้านอะไรอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับอาจจะมา test บริเวณนี้แล้วก็ปรับลงก็ได้นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอคอยติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับแต่ตอนนี้ นะครับอย่างที่บอกครับ ใครติดตามมาก็น่าจะได้เห็นเทรนด์ตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ผ่านเกิดสัญญาณกลับตัวก็ไม่แปลกครับ short นะครับ มาเก็บด้านล่างนะครับ เอส แอล ตรงไหน cut ตรงไหนก็ เอส แอล ตรงนี้นะครับนะเทรนด์นี้แหละนะอันนี้ก็จะเป็นภาพของสี่ชั่วโมงภาพของ day ไปหน่อยนะครับภาพยาวๆหน่อย เอส แอล เนี่ยครับแถวๆนี้นะ แถวๆนี้นะครับถ้าหลุดมาก็ cut ทิ้งไป ภาพของชั่วโมงนะครับชั่วโมงยังมาในอาการของ sideway อยู่นะครับยังมาในอาการ sideway อาจจะ sideway แถวนี้ได้นะครับแต่ว่า เล่น sideway ทางไหนปลอดภัย sideway ทางลงครับเพราะนั้นรอราคากลับมาด้านบนนะครับแล้วถ้าเกิดเกิดสัญญาณไม่ผ่านแบบนี้เช่นนี้นะครับก็ short ลงมาได้แต่ถามว่าตรงนี้แนะนำ buy ไหมเราไม่แนะนำสวนเทรนเท่าไหร่นะครับแต่ใครชอบเสี่ยงชอบวัดดวงก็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 ลองดูครับ นะครับก็เป็นรับตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับคือแน่นอนว่า high risk high return ครับคุณเสี่ยงคุณก็ได้นะครับใครที่ไม่กล้าเล่นก็ก็ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าหลุดมา เอส แอล ออกให้ไวครับกล้าเข้าก็ต้องกล้า cut ด้วยเช่นกันนะครับต้องติดตามราคาด้วยนะนะครับไม่ใช่แบบเอ้ยเล่นมาสวนมาอะไรคือสวนส่วนใหญ่ก็คือคนเล่นสั้นนะครับ ก็ ถ้าสวนแล้วปล่อยทิ้งมันก็เจ็บตัวเปล่านะครับต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับก็ถ้าให้ดีครับภาพของชั่วโมงมารอเล่นด้านบนดีกว่านะครับถ้ากลับมานะถ้ากลับมาครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพของ Bitcoin นะครับมากันที่ Ether ครับ Ethereum ก็หลังจากที่ราคายกมาครับก็ถูกขายออกมาก็ ตอนนี้ยังมองว่า มันจะ sideway กรอบใหญ่ๆหรือเปล่านะครับ sideway กรอบใหญ่ๆลงมารับอีกทีหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนะใครได้ดูได้ติดตามก็บอกว่าเอ้ยอาจจะ มารอเข้าซื้อใหม่แถวนี้ครับขายใครที่ช้อนมาแล้วที่ที่เราให้สัญญาณตั้งแต่ตัวนี้ครับ ใครช้อนมาแล้วอาจจะขายไปแล้วนะครับแล้วก็รอมารับเพิ่มแถวนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น ราคาจะพุ่งไปเลยผมว่าก็น่าเกลียดไปหน่อยคงจะต้องมีลีลากันซะหน่อยล่ะครับใช่ไหมอาจจะลงมารับบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็พอ ภาพใหญ่ๆอาจจะมองว่ามีการไซด์เวย์กลับลงมาในกรอบแบบนี้ เดา เดานะครับเอาเป็นว่าตามพฤติกรรมของมันแหละครับเดาตามพฤติกรรมของมันนะครับโดยมี อ้างอิงอยู่บ้างแหละมั้งใช่ไหม นี่ครับเพราะ คือจะพูดยังไงตามประสบการณ์นะครับนะโดยพฤติกรรมพฤติกรรมของมันมักจะเป็นแบบนั้นนะครับมันจะทำ V shape ขนาดนี้เลยผมว่าเปอร์เซ็นต์แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ V shape แบบ ลงแล้วก็ V shape ขึ้นไปเลยนะครับแต่มันก็เกิดขึ้นได้ไม่ใช่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะ follow buy จริงๆนะครับภาพของ สี่ชั่วโมงคิดว่าจะได้เทรนด์นะครับถ้า ถ้า break นะ ถ้า break ตัวนี้ขึ้นมานะครับก็จะได้เทรนด์ตั้งเทรนด์ตัวนี้ได้นะครับ แต่ผมยังให้น้ำหนักว่าอาจจะขึ้นมาติดแล้วก็กลับลงมานะครับตอนนี้คือคือในภาพ day นะครับไอ อีเทอร์จะต่างจาก Bitcoin เพราะ Ether ไม่หลุดนะครับ Ethereum ไม่หลุด แนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่ low ยกขึ้นนะครับแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นแต่ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นแบบเป็น strong trend แบบนี้มันเป็นลักษณะขึ้นแบบ sideway up นะครับเป็นลักษณะของ sideway up เพราะฉะนั้น ก็ยังมองว่าอาจจะมีการพักฐานค่อยๆลงมานะครับก็มา buy เก็บซ้ำแถวนี้ได้นะครับ buy ซ้ำแถวแถวแถวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดราคามันหลุด low จริงๆนะครับก็ ก็อาจจะต้อง cut นะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องวาง low ปรับ low กันใหม่เดี๋ยวรอดูอาการก่อนนะครับรอดูอาการก่อนว่าจะเอาอย่างไรนะครับ ทำลึกไปหน่อย นะครับทำลึกไปหน่อยแต่ว่าณของ Ether แนวโน้มขึ้นไม่แนะนำ short นะครับไม่แนะนำ short นะ ไม่แนะนำ short มารอเข้า buy ครับภาพ day มีมีแค่ภาพ day เท่านั้นที่เล่นได้ตอนนี้นะครับภาพสี่ชั่วโมงถ้าใครตามอยู่สี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เราก็ยังไม่ให้เล่นนะครับ เพราะรอพักฐานให้มันพักฐานก่อนแล้วเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับวิ่งทีมันก็วิ่งกันเป็นเดือนๆละไม่ต้องกลัวตกรถครับ นะ เราเล่นกันภาพใหญ่อยู่แล้ว แต่จะพักตรงไหนรอบนี้จะพักตรงไหนแค่นั้น ถ้าพักตรงนี้เลยก็ เทรนก็แบบแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดมันพักน้อยนะครับพักแค่นี้แล้วก็ไปเลยนะครับนี่ก็เทรนก็ strong หน่อย เดี๋ยวต้องรอติดตามครับนะตอนนี้ก็ ให้ day เขาเล่นกันไปครับ day ลงมารับแถวนี้แล้วค่อยรับแล้วกันนะครับ มากันที่ xrp ติด จนได้นะครับก็ที่เราบอกแหละนะใครติดตามอยู่ก็ น่าจะพอเข้าใจนะครับก็เป็น channel ครับเป็น channel ตัวนี้นะ ที่เรามองกันไว้นะครับหลัก การตัวนี้คิดว่าจะเล่นในกรอบ channel นี้นะครับนะเล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับ เล่นตัวนี้ไปก่อน แต่ว่าน้ำหนักแนวโน้มทิศทางจะไปในทิศทางแนวโน้มคือ sideway เป็นลักษณะของการ sideway up นะครับคนที่เล่น day ก็เดี๋ยวมารอช้อนกันแถวนี้ครับ นะก็เอาเป็นว่าจุดข้างบนคือจุดถ้ามองถ้าเล่นตามแนวโน้มสไตล์เราคือจุดข้างบนคือจุดทำกำไรนะครับจุดนี้คือจุด buy นะ ถามว่าใครอยากสวน เอาจริงๆถ้าเป็นชาวสวนมันมันก็ไปสวนได้แหละครับแต่ว่าเราไม่สวนไง นะเราไม่ไม่เสี่ยงครับเพราะเวลาที่มันไปตามแนวโน้มแล้วมันกระชากมันกระชากแรง เห็นไหมใครบอกใครบอกเวลาขึ้นขึ้นบันไดลงลงลิฟต์ไม่จริงครับผมว่า ในส่วนตัวผมคือมันขึ้นเนี่ย มันก็ขึ้นลิฟต์ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่ามันอยู่แนวโน้มไหน ถูกไหมครับ ดูตอนลงมันสิเห็นไหมตอนลงมันก็ยังมีลีลามีอะไรอยู่เห็นไหม มากระชากจังหวะสุดท้ายตรงนี้ ถูกไหมก็ลงบันไดได้เหมือนกัน นะครับขึ้นขึ้นลิฟต์ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าแนวโน้มฝั่งไหน ถ้าแนวโน้มฝั่งขึ้นก็ขึ้นลิฟต์ครับเวลาลงลงบันได แต่ถ้าเกิดแนวโน้มขาลง ลงก็ลงลิฟต์ครับหรือเวลาขึ้นขึ้นบันไดมันอยู่ที่ว่าคุณเล่นแนวโน้มไหนเท่านั้นเองนะครับ มันอยู่ที่มุมมองคน นะเออถามว่าด้วยส่วนใหญ่คนชอบมองว่าลงลงลิฟต์เพราะอะไรครับเพราะตัวเองติด buy เยอะไง ถูกไหมเราก็ ชอบไปว่าขาลง <laughs> นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าก็ สำหรับตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครอยาก follow นะเดี๋ยวรอตอนนี้สี่ชั่วโมงก็ยังเล่นไม่ได้เพราะว่าราคาตัวนี้พาลงมาลึกนะครับพาลงมาลึกแล้วมันไม่มีฐานนะครับ มันไม่มีฐานเพราะมันไม่มีฐานเราก็ไม่รู้จะไปเล่นกับฐานไหนนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวรอต้องให้ราคา break high ถ้าถ้าจะได้เล่นจริงๆแล้วกลับมาขึ้นจริงๆราคาต้อง break high ก่อน นะครับ ถึงจะตั้งฐานตัวนี้ได้นะครับถึงจะตั้งฐานตัวนี้ได้นะ แต่ถ้าราคายังไม่เบรกก็ทำอะไรไม่ได้ครับรออย่างเดียวสี่ชั่วโมงก็ยังเล่นไม่ได้ ถ้าราคาไม่เบรกขึ้นไปนะครับ เล่นได้อย่างเดียวคือ day รอรับแถวนี้ คือรอครับนะแล้วค่อยไปเล่นกับกรอบข้างบนนะครับคือรอรับแล้วก็ถ้าหลุดก็คัดทิ้งนะครับคัดทิ้ง มีโอกาสหลุดได้เช่นกัน นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นภาพของ xrp มากันที่ Litecoin ครับ ก็ยังอยู่ในกรอบ ก็อย่างที่บอกครับ ก็ติดตามสัปดาห์นี้เรามองเป้าแถวๆนี้กันเอาไว้ โซน sell แถวนี้ครับหรือเส้นตัวนี้ครับ เราให้สองกรณีนะครับคือเส้นขึ้นมา test เส้นตัวนี้กับ เส้นตัวนี้สองเส้นนี้นะครับ จะ test เส้นไหนก่อนก็ช่างละ นะครับจะกระชากขึ้นมา test ตัวนี้หรือจะ sideway และ test ตัวนี้ก็ได้ นะครับ คิดว่ามันจะ test เส้นใดเส้นหนึ่งแล้วก็กด sell มาครับ เอส แอล เอส แอล นี้ครับนะหรือถ้าเกิด test ตัวนี้ก็ เอส แอล นี้ครับ นะ รอ sell นะครับแนวโน้มเป็นขาลงครับสำหรับ Litecoin นะปรับตัวมัน break break trend มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเบรกมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะนั้น มองว่าเป็นลงตัวนี้ครับ นะแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นรอบลงของรอบแบบที่เป็น เห็นรอบที่มันขึ้นไปนะครับมันเป็นรอบใหญ่แต่รอบลงตอนนี้มันยังชันไปหน่อยครับมันอาจจะหลุดมาตั้งฐาน นะครับเพื่อความแข็งแรง ของแนวโน้มนะครับเพื่อความแข็งแรงของแนวโน้มนะครับก็อาจจะมีการปรับฐานกันบ้าง เล็กน้อยนะครับแต่ยังให้น้ำหนักมาทางทิศทางลงนะครับแต่ถ้าเกิดมันตัดขึ้นมาเดี๋ยวต้องรอดูทรงก่อนครับว่าจะกลับมายังไงนะครับก็ค่อยๆกันไปทีละ step นะ ก็เอาเป็นว่ายังให้น้ำหนักมาทางลงครับรอ test แถวๆนี้ แล้วหาจังหวะเข้านะครับทาง buy ไม่แนะนำนะทาง buy ไม่แนะนำ ในภาพชั่วโมงก็อาการ sideway แหละครับ อาการ sideway ในกรอบตรงนี้ก็อาจจะ sideway มารอตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับหรือจะ sideway ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ short นะครับ คือถ้ามันหลุดขึ้นมาก็อย่าเพิ่งดีใจรีบกระโดดเข้านะครับให้ มันมันยังติดมันยังเป็นโซนที่เป็นลงอยู่นะครับเพราะนั้น ถ้ามันหลุดขึ้นมาแถวนี้นะครับ ผมว่ามา sell แถวนี้ดีกว่านะครับไม่ยังไม่ follow buy นะไม่ใช่แบบเอ้ย break out break out ชั่วโมงครับแต่ว่าคุณไปเจอต้าน day ต้องระวังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของ Litecoin นะครับก็ยังรอครับรอรอ short ครับ นะรอ short แล้วก็ภาพชั่วโมงยัง sideway ครับยังไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเกิดราคาพลิกมาแถวนี้นะครับพลิกมาแถวนี้ก็เดี๋ยวรอราคาตั้งฐานอีกทีถ้าตั้งฐานออกมาแบบนี้นะครับสมมติราคาตั้งฐานออกมาแบบนี้คือกระชากลงยกขึ้นมาแถวนี้แล้วกลับตัวลงมาก็ตั้งฐานแล้วก็ใช้ชั่วโมง follow ได้ครับ นะคิดว่าวันนี้จะยังไม่เกิดภาพนี้เกิดขึ้นทันทีทันใดครับอาจจะไวเกินไปเดี๋ยวอาจจะต้องรอพรุ่ง รอพรุ่งนี้นะครับนะครับรอพรุ่งนี้อาจจะเกิดภาพนั้นเกิดขึ้นได้นะครับนะสำหรับ Litecoin อ่ะ ก็ครบถ้วนกันไปสำหรับบทวิเคราะห์ของ crypto นะครับที่เราติดตามกันอยู่นะ ก็ใครที่สนใจเปิดบัญชีเทรด crypto นะครับก็เป็นตลาดที่สามารถซื้อขายได้ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อใครที่แบบเฮ้ยช่วงนี้ตลาดมีขาลงเกิดขึ้นหลายตัวแล้วนะครับอยากทำกำไรในช่วงตลาดขาลงด้วย ก็สามารถมาเทรดกับเราได้นะครับเป็น ฟิวเจอร์ นะครับนะแล้วก็ใครที่ เพิ่งมารับชมกับเรานะครับก็มา ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ บทวิเคราะห์ของเราก็ยังมีบทวิเคราะห์สำหรับทองคำคนที่เทรดทองคำคนที่เทรด forex กันด้วยก็สามารถไปติดตามวิเคราะห์ของเราได้นะครับแล้วก็ ใครที่ เทรดทองคำหรือ forex ก็ฝากประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้ก็จะมีไลฟ์กันบน Facebook ด้วยนะครับช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเป็นบทวิเคราะห์รายสัปดาห์นะครับทุกๆทุกๆสัปดาห์นะครับบทวิเคราะห์รายสัปดาห์เราจะไลฟ์กันที่ Facebook กัน นะแล้วก็เอามาอัพลง YouTube ให้กันอีกทีหนึ่งนะครับใครอยากติดตาม ไลฟ์ก็สามารถดูรายละเอียดใต้วิดีโอนะครับก็จะมี Facebook Fanpage ก็สามารถ ไปกดถูกใจกดติดตามเพจกันเอาไว้นะครับนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่